ตอนนี้ก็ ออกเดินทางนะครับ เข้าสู่ป่าโกงกางนะครับ สำหรับหมายนี้นี่เราจะไปล่าปลาดุกทะเลกันนะครับ นี่เรือเราก็ดับแล้วตอนนี้ก็ยังอยู่ในเดินทางนะครับฝนก็ตกอยู่นะครับ เข้าไปในร่องของป่าโกงกางนะครับ เนี่ยมากับนี่ฮะไก่ไก่ครับ ใครสนใจนะครับติดต่อได้เลยนะครับ ทีมงานนะครับบรรยากาศดีๆครับ เดี๋ยวไปดูหมายกันครับโอ้ครับนานาไม่ได้ทำอะไรเลยครับนานา น่าจะเล็กหน่อยครับตอนนี้ไซส์น่าจะดุกครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับตอนนี้โอ้ดุกมาแล้วครับตัวแรกโอ้กดครับ นี่นะครับปลาแกงครับหาปลาแกง ครับตอนนี้ก็นะครับ เวลาหนึ่งทุ่มนะครับก็เริ่มถึงหมายนะครับ ก็ทำกับข้าวนะครับคืนนี้ฮะ
มันเราไม่เรียกว่าจัดการ
ครับบรรยากาศนะครับ มืดมืดอึมครึมครับไฟก็ยังก่อไม่ติดนะครับเนื่องจากฝนตกนะครับ เราน่าจะโดนยุงกัดกันนะครับคืนนี้ เดี๋ยวมาติดตามชมผลงานนะครับคืนนี้เป็นยังไงครับนี่ก็ ทำกับข้าวนะฮะตอนนี้
เออ
ทำปลานะครับนี่ได้มาเยอะแล้วตอนนี้ เดี๋ยวปลากดนะครับใช้ กำลังดีฮะนี่
ใส่เข้าข้อมือพี่
แกงส้มกันนะครับตอนนี้
อืม
ยอดนะครับบรรยากาศนะครับ งานนะครับวันนี้เนี่ยพาแล้วครับ
เออเรื่องเรื่อง
ไม่มาใกล้ข้างๆกล้องเลย โอ้โหนะพาเลยครับ
เออ
โอ้พาคันปลิวเลยพาคันปลิวเลยครับตอนนี้
มา กดโอ้
โอ้
ลูกเลยมาแล้วมาแล้วโชว์โชว์เลยโชว์เลยโชว์เลย
ลูกเลมาแล้วครับตัวแรกโชว์กล้องหน่อยฮะ โอ้มาแล้วครับนะนะ โอ้โหไซโลตอนนี้
เพื่อนเลยเพื่อนเลย
โอ้โหในที่สุดก็ทำได้ครับผม
ไอ้นี่เดี๋ยวมันลืมนะแต่ว่าอย่าไปถ้าไม่ได้ปลาก็ที่ลืม
โอเคครับ
แต่ที่ปลานะที่ปลา
ตอนนี้ก็ สามทุ่มแล้วครับ น้ำนิ่งอยู่แล้วตอนนี้ก็ รอไปเรื่อยนะ
ว่าเราว่าเจ้า
แต่เราเราประสบความสำเร็จแล้วครับ ได้หนึ่งตัวแล้วครับเดี๋ยวมาเทกันดูต่อครับคืนนี้ก็บรรยากาศยามเช้านะครับ กินก็จัดกันพอได้เต็มกระชังนะฮะ ยังนอนอยู่เลย อากาศนะครับ ลิงสมัย โอ้โหนะนะ ขามือครับ หย่อนไว้ใกล้ๆเวียนะฮะ นะนะโอ้โหโคตรใหญ่ ใหญ่จริง โดนครับนะนะ ดูดูนะครับตัวอะไรนะครับนะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ โอ้เป็นกระพงนะครับ เป็นข้างปานโอ้เกี่ยวมานิดเดียว
กินไหมล่ะป้าบัด
ข้างปานสวยๆโอ้โหครับนะโดนแล้วครับนะนะ
อุ้ย
โอ้โหมารอกเป็นไง แบบไซส์น่าจะใช้ได้ครับตัวนี้ โอ้โหครับนะนะ โอ้โหตัวนี้น่าจะสวยครับ จิกครับห้ากรัม โอ้โหมาแล้วครับนะนะ เป็นกระพงแดงครับ ติดข้างปานข้างปาน โอ้โหบอกเลยกินของพี่น้องไม่ใช่ของเล่นนะน้อง ปั๊บนี่ไงครับนะนะ ได้อยู่คนเดียวเลยครับนะนะ โอ้ครับจัดอีกแล้วครับ จิกเก่ง
ว้าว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 รับเลยรับเลยรับเลย
ปลาอุก โอ้